สวัสดีนักเรียนชั้นป .สอง ทุกคนค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูทรายอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันเรื่องการหาผลลบโดยการตั้งลบมีการกระจายค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนการหาผลลบโดยการตั้งลบแบบไม่มีการกระจายกันก่อนนะคะ นักเรียนพอจะจำได้ไหมคะ เรื่องนี้เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะในการลบจำนวนสองจำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน หนึ่งพัน นะคะ โดยไม่มีการกระจายเนี่ยเราทำได้ยังไง มาดูตัวอย่างกันนะคะ จากประโยคสัญลักษณ์นะคะ ห้าร้อยสามสิบแปด ลบกับ หนึ่งร้อยสิบสอง เท่ากับเท่าใดนะคะ เราสามารถทำได้สองวิธีนะคะ อ่า ทำยังไง มาดูกันค่ะ วิธีแรกนะคะ ก็คือการตั้งลบโดยใช้ตารางหลัก ก็คือเราเขียนหลักไว้ก่อนนั่นเอง เพื่อความแม่นยำ ถูกต้องไหมคะก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าตัวไหนเป็นตัวตั้ง ตัวไหนเป็นตัวลบนะคะ ตัวตั้งคืออะไรคะ ตัวตั้งคือ ห้าร้อยสามสิบแปด นั่นเอง นักเรียนจำได้ไหมคะ อยู่ข้างหน้าเลย ห้าร้อยสามสิบแปด นะคะ เราก็เอาไปวางให้ตรงหลักนะคะ หลักร้อยคือ ห้า หลักสิบคือ สาม นะคะ หลักหน่วยคือ แปด อ่า และใส่เครื่องหมายลบ เห็นไหมคะ จากนั้นค่ะ ใส่ตัวลบลงไปค่ะ นั่นคือ หนึ่งร้อยสิบสอง นะคะหนึ่ง อ่า ใส่ตรงกับหลักร้อยค่ะ อ่า แล้วก็ต่อไป หนึ่ง ในหลักสิบค่ะ และ สอง ในหลักหน่วยค่ะ อ่า เมื่อเราตั้งหลักให้ตรงกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการลบได้เลย โดยเริ่มลบจากหลักไหนก่อนคะ อ่า เก่งมากๆเลยค่ะ หลักหน่วยนั่นเองค่ะ หลักหน่วยของเราตอนนี้ตัวตั้งคืออะไรคะ ตัวตั้งด้านบนค่ะ คือ แปด นะคะแปดลบกับสองค่ะ อ่า แปดลบสอง เหลือเท่าไหร่คะ มี แปดลบสอง ค่ะ เหลือ หก ถูกต้องไหมคะ เราเติม หก ในคำตอบของหลักหน่วยค่ะ ต่อไปค่ะ เมื่อเสร็จสิ้นหลักหน่วยแล้วนะคะ เราก็ไปลบกันต่อที่หลักสิบค่ะ อ่า หลักสิบตัวตั้งคือ สาม นะคะ ลบกับอะไรคะ หนึ่ง อ่า สามลบหนึ่ง เหลือเท่าไหร่คะ สามลบหนึ่ง เหลือ สอง นั่นเอง อ่า ต่อไปค่ะ หลักร้อยค่ะ หลักร้อยตัวตั้งของเราคือ ห้า ค่ะ ห้าลบด้วย หนึ่ง ห้าลบหนึ่ง ได้เท่าไหร่คะ ห้า ลบ หนึ่ง เป็น สี่ นั่นเองค่ะอ่าฉะนั้นเราได้คำตอบแล้วนะคะ ห้าร้อยสามสิบแปด ลบด้วย หนึ่งร้อยสิบสอง จะได้เท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบหก นั่นเองค่ะ นี่คือวิธีแรกนะคะ เมื่อนักเรียนชำนาญแล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องเขียนหลักไว้ด้านบนแล้วถูกต้องไหมคะ เราสามารถใช้วิธีลัดได้เลยนะคะ โดยการเขียนเลขตัวตั้งไว้ก่อนเลยค่ะ มีระยะห่างนิดนึงนะคะ ห้าร้อยสามสิบแปด ลบกับ หนึ่งร้อยสิบสอง อ่า เขียนให้ตรงหลักกันค่ะ จากนั้น อ่า สามารถลบได้เลยโดยเริ่มจากหลักหน่วยเหมือนเดิมค่ะ หลักหน่วย แปด ลบ สอง เหลือ หก ต่อไปหลักสิบ สาม ลบ หนึ่ง เหลือ สอง หลักร้อยค่ะ ห้า ลบ หนึ่ง เหลือ สี่ นั่นเองค่ะ คำตอบที่ได้เท่ากันเห็นไหมคะ สี่ร้อยยี่สิบหก นั่นเองค่ะ ดังนั้น ห้าร้อยสามสิบแปด ลบ หนึ่งร้อยสิบสอง เท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบหก นั่นเองค่ะ นี่ก็คือหลักในการตั้งลบนะคะ แต่นี้คือเราเรียนไปแล้วในส่วนของการลบที่ไม่มีการกระจายนะคะอ่าสำหรับวันนี้ค่ะ เรามาดูการลบที่มีการกระจายกันบ้างค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ หลักการนะคะเหมือนกันเลยค่ะ การลบตามแนวตั้งนะคะ โดยมีการกระจายเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เรามาดูกันค่ะ จากประโยคสัญลักษณ์นะคะ สามร้อยห้าสิบสี่ ลบกับ สองร้อยแปดสิบสาม ได้เท่ากับเท่าไหร่ เราสามารถลบได้สองวิธีเหมือนเดิม คือ อ่า ตั้งเขียนหลักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เติมอะไรคะ ตัวตั้งและตัวลบ แล้วก็ลบกัน แล้วก็มีวิธีลัด จำได้ไหมคะ อ่า ก่อนอื่นเรามาดูวิธีแรกกันก่อนค่ะ เราใช้การหาผลลบโดยใช้ตารางหลักนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เราต้องรู้ก่อนว่าตัวไหนคือตัวตั้งคะ ระหว่าง สามร้อยห้าสิบสี่ กับ สองร้อยแปดสิบสาม สามร้อยห้าสิบสี่ ถูกต้องไหมคะ อ่า ตัวตั้งเราเขียนก่อนเลยค่ะ สาม อยู่ในหลักร้อย ถูกต้องไหมคะ ห้า อยู่ในหลักสิบ และ สี่ อยู่ในหลักหน่วย ต่อไปเติมเครื่องหมายลบ เห็นไหมคะ จากนั้นเติมตัวลบลงไปค่ะ ตัวด้านหลัง จำนวนด้านหลังก็คือ สองร้อยแปดสิบสาม นั่นเอง สอง อยู่ในหลักร้อยค่ะ แปด อยู่ในหลักสิบค่ะ และ สาม อยู่ในหลักหน่วยค่ะ อ่า เมื่อเราวางหลักให้ตรงกันเรียบร้อยแล้ว ทำยังไงได้เลยคะ ลบได้เลย แต่เราต้องเริ่มลบจากหลักหนัก หลักไหนก่อนคะ หลักหน่วยนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะทุกคน หลักหน่วยของเราตอนนี้ค่ะ สี่ลบสาม ถูกต้องไหมคะ สี่ลบสาม สี่ลบสาม ได้เท่าไหร่คะ หนึ่ง นั่นเอง ต่อไปค่ะ หลักสิบค่ะ อ่า หลักสิบค่ะ ตอนนี้หลักสิบตัวตั้งของเราคืออะไรคะ ห้า ถูกต้องไหมคะ ลบด้วยแปด อ่า นักเรียนสังเกตตรงนี้ดีๆนะคะ ห้า ลบด้วยแปดค่ะ ห้า เนี่ยเขามีค่าน้อยกว่าแปด ถูกต้องไหมคะ ตัวตั้งมีค่าน้อยกว่าตัวลบ ฉะนั้นเราจะไม่สามารถลบได้ค่ะ ห้าลบแปดไม่ได้ ตัวเองมีน้อยกว่าจะไปลบสิ่งที่มากกว่าไม่ได้นะคะ ฉะนั้นเราจะทำยังไงคะ ถึงจะสามารถลบกันได้ อ่า วิธีการคือเราจะต้องมีการกระจายจากหลักทางด้านหน้ามาให้เราค่ะ หรือเราจะต้องไปยืมคนอื่นนั่นเอง อ่า มาดูกันนะคะว่าทำยังไง ห้าลบแปดไม่ได้นะคะ เราต้องมีการกระจายมาจากหลักร้อยค่ะ อ่า หลักร้อยของเราคือสามนะคะ สามร้อยถูกต้องไหมคะ เราให้หลักสิบนะคะ ไป สิบหน่วยค่ะ คือให้ไป สิบ สิบ นั่นเองนะคะ ให้ไปสิบ อ่า ตัวเองจะเหลือเท่าไหร่คะ เหลือสองร้อย เหลือสองนั่นเองนะคะ ซึ่งเราให้ไปในหลักสิบ ถูกไหมคะ เป็นสิบ สิบ บวกอีกห้าเดิมที่มีอยู่จะกลายเป็นสิบห้าทันทีนะคะ นักเรียนจะเห็นสีแดงด้านบนนะคะ ในหลักสิบของเราตอนนี้ สิบห้า ลบด้วยแปด จะเหลือเท่าไหร่คะ สิบห้า ลบแปด เหลือเจ็ดนั่นเองค่ะ อ่า สิบห้า ลบแปด เหลือเจ็ดนั่นเองนะคะ อ่า วิธีการลบนะคะ สิบห้า ลบแปด นักเรียนอาจจะทำแบบนี้ก็ได้นะคะ คือการที่นักเรียน นับตั้งแต่แปดเป็นต้นไปให้ถึงสิบห้านะคะ อ่า ลองนับดูนะคะ แปด แล้วนับต่อไปเลย แปด แล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ซึ่งเมื่อเราดูแล้วเราจะนับไปทั้งหมด เจ็ด ครั้งนะคะ กว่าจะถึง สิบห้า ฉะนั้น สิบห้า ลบแปด จะเท่ากับ เจ็ด นั่นเองค่ะ ต่อไปหลักร้อยค่ะ หลักร้อยของเราเหลือสองค่ะ สอง ลบด้วยสอง เหลือศูนย์ค่ะ อ่า ฉะนั้นคำตอบของเรานะคะ สามร้อยห้าสิบสี่ ลบสองร้อยแปดสิบสาม จะได้เท่ากับ เจ็ดสิบเอ็ด นั่นเองค่ะ อ่า ศูนย์ด้านหน้าเราจะไม่เอามาแล้วนะคะ เมื่อนักเรียนสังเกตนะคะ ถ้ามีศูนย์อยู่ในหลักทางด้านหน้าสุดนะคะ หรือว่าหลักทางด้านซ้ายสุดเนี่ยเราจะไม่นิยมเขียนแล้วนะคะ เราจะเริ่มจากหลักสิบเลย เจ็ดสิบเอ็ด เห็นไหมคะ อ่า คราวนี้เมื่อเราชำนาญแล้วนะคะ เราก็ไม่จำเป็นต้องเขียนหลักค่ะ อ่ะ เราก็มาใช้วิธีการลบแบบลัดได้เลย ก็คือวางตัวตั้งเลยค่ะ สามร้อยห้าสิบสี่ ลบกับ สองร้อยแปดสิบสาม ได้เลย และเริ่มลบจากหลักหน่วยก่อน สี่ลบสาม เหลือ หนึ่ง ห้าลบแปด ไม่ได้ถูกต้องไหมคะ จะต้องได้รับการกระจายมาจากหลักร้อย หรือไปยืมคนอื่นมานะคะ ทำให้ตัวเองเนี่ยกลายเป็นเท่าไหร่คะ สิบห้า นะคะ เห็นไหมคะ สิบห้า สาม จากเดิมเป็นสาม ให้เพื่อนยืมไปแล้วหนึ่งนะคะ หนึ่งหน่วยก็จะเหลือสองนั่นเอง สิบห้าลบแปด เหลือเจ็ด สองลบสอง เหลือศูนย์ คำตอบคือ เจ็ดสิบเอ็ด เห็นไหมคะ นี่คือหลักการลบแบบมีการกระจายนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างต่อไปกันค่ะ อ่าเรามาดูตัวอย่างนี้กันค่ะ ซื้อข้าวสาร สี่ร้อยสามสิบ บาท อาหารกระป๋อง สองร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ซื้อข้าวสารมากกว่าอาหารกระป๋องกี่บาท อ่า อยากรู้ความแตกต่างถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นเราต้องลบกันนะคะ สามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สี่ร้อยสามสิบ ลบ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ค่ะ อ่า ทีนี้เราจะหาผลลบได้ยังไง เหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็ใช้วิธีการตั้งลบถูกต้องไหมคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ อ่า เมื่อหากเรายังไม่ชำนาญเราก็เขียนหลักไว้ก่อนเลยค่ะ หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย และเขียนตัวตั้งตัวลบลงไป สี่ร้อยสามสิบ ลบกับ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เขียนให้ตรงหลักนะคะ จากนั้นขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ลบกันในหลักหน่วยก่อนถูกต้องไหมคะ อ่า หลักหน่วยของเราตอนนี้คือศูนย์ค่ะ ศูนย์ลบหนึ่ง เห็นไหมคะ ศูนย์ลบหนึ่ง อ่า นักเรียนคิดว่าศูนย์เนี่ยลบหนึ่งได้ไหมคะ ตัวตั้งน้อยกว่า ศูนย์น้อยมากเลยถูกไหมคะ น้อยที่สุดเลย น้อยกว่าหนึ่ง ฉะนั้นไม่สามารถลบได้ จะต้องมีการกระจายมาจากหลักสิบค่ะ หลักสิบ อ่า กระจายมายังไงนะคะ หลักสิบนะคะ จากเดิมเป็น สามสิบ อ่า ให้เขาไป หนึ่งสิบ อ่า เขาก็จะได้ในหลักหน่วยเป็น สิบ เห็นไหมคะ ตัวเองจะเหลือแค่ สอง อ่า อีกครั้งนะคะ หลักหน่วยของเรา ศูนย์ลบหนึ่ง ไม่ได้ ดังนั้นเราต้องได้การกระจายมาจากหลักสิบนั่นเองนะคะ หรือเป็นการยืมหลักสิบมานะคะ อ่า ตัวเองเมื่อยืมมาจะได้เท่ากับ สิบ นะคะ สิบ บวกศูนย์เดิมก็มีค่าเท่ากับ สิบ เหมือนเดิมนะคะ ส่วน สาม ในหลักสิบโดนยืมไปตัวเองจะเหลือแค่ สอง นะคะ ให้เพื่อนยืมไปแล้วนะ ต่อไปเรามาดูหลักหน่วยกันต่อค่ะ ในเมื่อเราได้รับการกระจายหรือยืมคนอื่นมาแล้วนะคะ ตัวเองได้ สิบ แล้ว ฉะนั้นตอนนี้เราสามารถลบได้แล้วค่ะ สิบ ลบหนึ่ง เหลือ เก้า นั่นเองค่ะ อ่า ต่อไปมาดูขั้นตอนที่สองกันค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ อ่า เมื่อเรานะคะได้กระจายให้หลักหน่วยไปแล้วนะคะ ตัวเองเหลือแค่สองนะคะ นักเรียนดูในหลักสิบนะคะ ตอนนี้สองนะคะ ลบด้วยเก้าถูกต้องไหมคะ ซึ่งสองก็ไม่สามารถลบเก้าได้ เพราะสองเนี่ยน้อยกว่าเก้านั่นเอง เมื่อน้อยกว่าเก้าทำยังไง เราก็ต้องได้รับการกระจายมาจากหลักถัดไปในด้านซ้ายก็คือหลักร้อยนั่นเองนะคะ อ่า ตัวตั้งเป็นสองหรือสองสิบนะคะ น้อยกว่าเก้าสิบ ดังนั้นลบไม่ได้ต้องกระจายมาจากหลักร้อยค่ะ หลักร้อยกระจายมาเท่าไหร่คะ อ่า กระจายมาให้เป็นอีกสิบนะคะ สิบบวกอีกสองเดิมเป็น สิ บสอง แล้วตัวเองนะคะจากสี่หลักร้อยนะคะจากสี่ร้อยก็จะเหลือแค่สามร้อยนั่นเองเหลือแค่สามนะคะ ในเมื่อหลักสิบเราตอนนี้ตัวตั้งมากกว่าตัวลบแล้วเราก็สามารถลบได้เลยสิบสองลบเก้าก็จะเหลือเท่าไหร่คะ อ่านักเรียนใช้วิธีนับต่อเลยก็ได้ค่ะเก้าแล้วอะไรคะเก้าแล้วสิบ สิบเอ็ด สิบสองเรานับไปกี่ครั้งคะสามครั้งถูกต้องไหมคะอ่าต่อไปหลักร้อยค่ะ ร้อยหลักร้อยนะคะตอนนี้ตัวตั้งของเราคือสาม ลบด้วยสอง สามลบสองก็ได้เท่ากับหนึ่งนะคะดังนั้นคำตอบของเราในข้อนี้นะคะก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบเก้านั่นเองค่ะนี่ก็คือหลักการลบแบบมีการกระ คราวนี้เหมือนเดิมค่ะเมื่อนักเรียน สามารถทำได้คล่องแคล่วแล้วนะคะเราก็สามารถใช้วิธีลัดได้โดยการเขียนตัวตั้งแล้วก็ ลบไปเลยนะคะโดยไม่มีการเขียนหลักไว้ด้านบน สี่ร้อยสามสิบ ลบด้วย สองร้อยเก้าสิบเอ็ด นั่นเองนะคะนักเรียนค่อยๆดูไปทีละหลักนะคะทำช้าๆนะคะไม่ต้องรีบนะซึ่งคำตอบก็จะได้เท่ากันคือหนึ่งร้อยสามสิบเก้านั่นเองซึ่งนักเรียนสังเกตได้ว่า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ที่เป็นคำตอบอะค่ะเมื่อเรานำไปบวกกับตัวลบก็คือสองร้อยเก้าสิบเอ็ดจะมีค่าเท่ากับสี่ร้อยสามสิบตัวตั้งนั่นเองนะคะนี่ก็คือการเช็คว่าเราเนี่ยทำได้ถูกต้องหรือเปล่านะคะหากว่าเราได้คำตอบมาแล้วบวกกับตัวลบไม่ได้เท่ากับตัวตั้งแสดงว่าเราทำผิดแล้วนะคะเหมือนข้อนี้เนี่ยคำตอบคือหนึ่งร้อยสามสิบเก้าเมื่อเราเอาหนึ่งร้อยสามสิบเก้ามาบวกกับตัวลบคือสองร้อยเก้าสิบเอ็ดจะมีค่าเท่ากับสี่ร้อยสามสิบพอดีเลยค่ะแสดงว่าคำตอบของเราถูกต้องแล้วนะคะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันต่อค่ะห้าร้อยหกนะคะลบกับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะคะห้าร้อยหกลบกับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเหมือนเดิมเลยถูกต้องไหมคะเราต้องวางตัวเลขของเราเนี่ยตัวตั้งกับตัวลบให้ตรงหลักก่อนนะคะถึงจะทำการลบกันอ่ามาดูขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราเมื่อเราวางตัวตั้งและตัวลบเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ทำการลบหลักหน่วยก่อนถูกต้องไหมคะซึ่งหลักหน่วยของเราตอนนี้เนี่ยตัวตั้งเนี่ยน้อยกว่าตัวลบค่ะตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบดังนั้นเราต้องมีการกระจายเกิดขึ้นถูกต้องไหมคะอ่าแต่ทีนี้ค่ะ เมื่อเราสังเกตดีๆนะคะหลักหน่วยของเราตอนนี้เป็นหกนะคะลบเก้าลบไม่ได้นะคะเพราะว่าหกเนี่ยน้อยกว่าเก้าฉะนั้นเราต้องมีการกระจายมาจากหลักสิบแต่หลักสิบของเราเป็นศูนย์ค่ะอ่าในเมื่อหลักสิบของเราเป็นศูนย์จะทำยังไงวิธีการนะคะมาดูกัน เมื่อหลักสิบของเราเป็นศูนย์เราไม่มีให้หกถูกต้องไหมคะดังนั้นศูนย์ตัวนี้นะคะมีหน้าที่นะคะหลักสิบตรงนี้มีหน้าที่ที่จะไปรับการกระจายมาจากหลักร้อยก่อนค่ะอ่าทำยังไงนะคะเราจะเริ่มต้นจากหลักร้อยก่อนเลยนะคะที่จะต้องไปกระจายให้คนอื่นนะคะอ่าดูอีกครั้งนะคะหลักหน่วยของเราเป็นหกลบเก้าไม่ได้นะคะเราจริงๆแล้วเราต้องยืมจากหลักสิบถูกต้องไหมคะเราต้องขอจากหลักสิบอ่าแต่ทีนี้หลักสิบของเรานั้นเป็นศูนย์อ่าเป็นศูนย์ทีนี้เมื่อเป็นศูนย์ศูนย์ก็ให้เพื่อนไม่ได้ถูกต้องไหมคะเพราะตัวเองก็ไม่มีอะไรเลยฉะนั้น หลักสิบตัวนี้ค่ะต้องไปขอมาจากหลักร้อยอีกทีนึงซึ่งหลักร้อยตรงนี้เนี่ยก็ใจดีก็จะกระจายให้คนอื่นไปด้วยนะคะอ่ามาดูกันหลักร้อยของเราตอนนี้คือห้าร้อยถูกต้องไหมคะหักห้าร้อยเนี่ยกระจายไปหนึ่งร้อยค่ะกระจายให้หลักสิบอ่าตัวเองเนี่ยก็จะเหลือแค่สี่ ส่วนหลักสิบเนี่ยเดิมตัวเองเป็นศูนย์ได้มาหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหมายถึงสิบ สิบถูกต้องไหมคะได้มาสิบอ่าในเมื่อได้มาสิบแล้วอ่าตอนนี้จากเดิมที่มีเป็นศูนย์ได้มาสิบแล้วค่ะเมื่อได้มาสิบปุ๊บก็จะมีพอให้สำหรับหลักหน่วยแล้วถูกต้องไหมคะอ่าคราวนี้หลักสิบที่เป็นสิบกระจายให้หลักหน่วยค่ะอ่าหลักสิบกระจายให้หลักหน่วยไปหนึ่งสิบอ่าหนึ่งสิบตัวเองก็จะเหลือแค่เก้าหลักหน่วยของเราก็จะได้มาสิบจากเดิมมีอีกหกก็จะกลายเป็นสิบหกนั่นเองนะคะอ่านักเรียนดูดีนะคะตรงนี้จะเป็นการกระจายกันเป็นขั้นๆนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่า หลักหน่วยของเรานะคะตอนนี้คือหก ลบเก้าลบไม่ได้นะคะเพราะว่าหกน้อยกว่าเก้าฉะนั้นหกจะต้องไปขอยืมมาจากหลักสิบแต่หลักสิบเองไม่มีค่ะตัวเองเป็นศูนย์อ่าฉะนั้นเมื่อตัวเองเป็นศูนย์หลักสิบก็จะมีหน้าที่ที่จะไปขอต่อมาจากหลักร้อยอ่าซึ่งหลักร้อยของเราเนี่ยเป็นห้าค่ะหรือห้าร้อย ห้าตัวนี้จะมีหน้าที่กระจายไปให้หลักสิบนะคะ อ่าเมื่อตัวเองมีห้าร้อยกระจายไปหนึ่งร้อยตัวเองก็จะเหลือสี่นะคะอ่าหลักสิบของเราก็จะได้มาสิบ หนึ่งร้อยก็คือสิบ สิบนั่นเองนะคะได้มาสิบในเมื่อได้มาสิบแล้วก็จะมีพอให้หลักหน่วยอ่าให้หลักหน่วยก็กระจายไปแค่หนึ่งสิบตัวเองก็จะเหลือเก้า หลักหน่วยได้มาสิบบวกกับของเดิมที่เป็นหกก็จะได้เป็นสิบหกนั่นเองอ่า คราวนี้ เราก็สามารถลบได้แล้วค่ะ เริ่มที่หลักหน่วยเลยนะคะสิบหกลบเก้าได้เท่าไหร่คะสิบหกลบเก้าเรานับต่อเลยก็ได้ค่ะเก้าแล้วก็สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก คำตอบคืออะไรคะเจ็ดนั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูขั้นตอนที่สองค่ะ อ่าเมื่อหลักหน่วยเรียบร้อยแล้วไปที่หลักสิบค่ะหลักสิบตอนนี้ของเราคือเก้าค่ะเก้าลบสี่เหลือห้านั่นเองค่ะอ่า ต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่สามค่ะ เราก็มาลบในหลักร้อยค่ะ หลักร้อยของเรานะคะ กระจายให้คนอื่นไปแล้วตัวเองเหลือสี่ค่ะ สี่ลบด้วยหนึ่งค่ะ สี่ลบด้วยหนึ่งเหลือสามนั่นเองค่ะ ดังนั้น ห้าร้อยหกลบหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า จะได้เท่ากับ สามร้อยห้าสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ นักเรียนสังเกตข้อนี้ดีๆนะคะ ครูย้ำหลายรอบมากเลยนะ เหมือนเดิมนะคะ เมื่อเราเนี่ย ชำนาญแล้วนะคะ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเขียนหลักไว้ด้านบนแล้ว เราสามารถเขียนตัวตั้งและตัวลบ แล้วก็ลบกันได้เลยนะคะ ห้าร้อยหกลบสี่ร้อยเก้า จะมีค่าเท่ากับ สามร้อยห้าสิบเจ็ด ตรงกับที่เราทำมาเมื่อกี้นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้นะคะ ก็คือการหาผลลบของจำนวน สองจำนวน โดยการตั้งลบนะคะ ต้องทำยังไงคะ เราต้องเขียนเลขโดดแต่ละหลักเนี่ยให้ตรงกันก่อน ถูกต้องไหมคะ แล้วจึงนำจำนวนที่อยู่หลักเดียวกันมาลบกัน ซึ่งเริ่มจากทางไหนก่อนคะ หลักหน่วยถูกต้องไหมคะ ถ้าหลักใดมีตัวตั้งที่น้อยกว่าตัวลบ หมายถึงตัวด้านบน น้อยกว่าตัวด้านล่างนะคะ เราจะต้องมีการกระจายจำนวนจากหลักทางซ้ายเนี่ยมาให้ หรือเป็นการยืมเข้ามานั่นเอง ถ้าหากหลักทางซ้ายของเราไม่มีให้เรายืมหรือเป็นศูนย์ เราจะต้องมีการอะไรคะ ยืมต่อจากหลักถัดไปอีกนะคะ เหมือนที่คุณครูสอนไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีงานมอบหมายให้นักเรียนได้ทำนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดหน้า หกสิบเจ็ด ถึง หกสิบแปด ค่ะ มีสองหน้านะคะ นักเรียนจะได้ฝึกการลบแบบมีการกระจายนะคะ นักเรียนของคุณครูเก่งอยู่แล้วทำได้แน่นอนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เมื่อนักเรียนทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูปที่ชัดเจนนะคะ และส่งมายังไลน์ส่วนตัวของครูทรายค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ